สภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาให้บริการตรวจรักษาโรคตา ผ่าตัดต้อกระจก ผ่าต้อเนื้อต้อหิน แก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสนะคะ และอยู่ในพื้นที่ห่างไกลในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองไผ่ ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา นายเดชบุญนาคนะคะ เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรถคลินิกจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทย ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 90 พรรษา โดยมีนายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นางณัฐินีพรจันทรโณทัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาให้การต้อนรับและร่วมเปิดโครงการ สำหรับโครงการรถคลินิกจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทย เป็นการตรวจรักษาและผ่าตัดตาให้แก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาส โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ได้ดำเนินโครงการมาเป็นเวลาต่อเนื่องยาวนานถึง 27 ปีค่ะ เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2538 นะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุครบ 40 พรรษา ทั้งนี้ค่ะ การจัดโครงการนะคะ ได้ดำเนินการในเขตพื้นที่ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ในระหว่างวันที่ 22 ถึง 27 พฤษภาคม 2565 ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองไผ่ ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งผู้ป่วยสามารถเดินทางมารับการรักษาได้สะดวก ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และได้รับการตรวจรักษาอย่างถูกต้อง อย่างไรก็ตามนะคะ การปฏิบัติงานหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรม สภากาชาดไทย ตามโครงการคลินิกจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่ สภากาชาดไทย ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในครั้งนี้ ได้ให้บริการตรวจรักษาโรคตา ผ่าตัดต้อกระจก ผ่าต้อเนื้อ ต้อหิน และโรคของเปลือกตา ในผู้ป่วยที่จำเป็นต้องได้รับการรักษา โดยมีผู้รับบริการทั้งสิ้น 154 ราย โดยนายเดชบุญนาคนะคะ เลขาธิการสภากาชาดไทยและคณะ ได้มอบไม้เท้าเลเซอร์พระราชทาน สำหรับผู้ป่วยพาร์กินสัน และผู้ป่วยที่มีภาวะการเดินติดขัด ในจังหวัดนครราชสีมา จำนวนทั้งสิ้น 86 อันค่ะ และตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของทีมจักษุแพทย์ และประชาชนที่มารับบริการอีกด้วยค่ะ